สวัสดีครับผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นะครับเป็นตัว Raptor นะ Raptor ปี สองพันยี่สิบ นะครับสีดำนะครับ วันนี้ตกแต่งสไตล์ออฟโรดดุดันนะฮะ อันนี้ให้ชื่อว่าโปรเจกต์ Black Knight นะ อันนี้แบบโหดมากนะฮะคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ ออกรถมาจากศูนย์อื่นนะครับศูนย์ ศูนย์ที่อื่นแถวนนทบุรีครับก็ เราก็ไปรับรถมาตกแต่งนะครับ แล้วก็กำลังจะไป ส่งคืนนะฮะ คันนี้เป็นชุดแต่ง Open End รอบคันนะฮะ อันนี้โหดจัดนะฮะสีดำดุ อ่าเดี๋ยวผมพาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ตามผมมาครับ คันนี้นะครับ จุดเด่นนะครับ จุดเด่นก็จะเป็นชุดกันชนหน้านะครับของ Open End นะครับเป็นแบบเต็มนะครับ แบบกระจังเต็มนะครับเป็นสามมิตินะฮะ มันจะถอดกระจังออกนะครับกระจังเดิมแล้วก็เป็นกระจังเหล็กแทนนะฮะอันนี้โหดมากนะครับ เขียนว่า Raptor นะฮะ เดี๋ยวผมพาชมงานใกล้ๆนะครับ ตัวนี้กระจังมันจะยื่นออกมานะครับมิติเขาจะทำยื่นออกมา จากตัว เดิมนะครับ มันจะเป็นสามมิติซ้อนกันนะครับ เขียนว่า Raptor นะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นที่บ้านเรานะครับเพราะว่ามันราคามันสูงนะฮะ ข้อหนึ่งคือราคาสูงไม่ค่อยมีใครแบบ เล่นนะฮะ ตัวนี้ถ้าติดตั้งโคมไฟทั้งสิบสองดวงก็จะราคาอยู่ที่ สี่หมื่น สองพันห้าร้อย นะครับ งานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสามมิตินะครับมันจะมีมิติความลึกตื้นนะครับก็ พวกนี้ก็จะแบบ เหมือนงานแบบ ลอยออกมานะครับงาน งานลอยนะครับ ไฟหน้านะครับใช้ของเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ คราวนี้ลูกค้าจะเอาไปลุยนะครับก็เลย ไม่เน้นไฟหน้ามัสแตงเท่าไหร่นะครับ เน้นลุยจริงนะครับแล้วก็ตัวนี้วาง วินเข้าไปนะครับของ Iron Man นะฮะ นี่นะครับเป็นวินสลิงนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยปอนด์ห้าหมื่นสองหมื่นสองพันปอนด์นะครับเห็นเลขไหมครับตรงนี้ เนี่ยหมื่นสองพันปอนด์นะฮะ ของ Iron Man นะครับติดตั้งอยู่ข้างใน แล้วก็มีชุดควบคุมอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีสายเสียบนะฮะตัวนี้ สายแล้วก็เป็นรีโมทนะออกมา มิติล้อก็เหมือนเดิมนะครับเป็นล้อยี่สิบนิ้วของ Fuel Off-Road นะฮะ แต่ว่าล้อเป็นลายใหม่ล่าสุดนะฮะ อ่าอันนี้งาน ตัวกันชน Open End นะครับ อาจจะแปลกตานิดนึงครับ ในส่วนของข้างล่างก็เปลี่ยนกันแคร้งนะครับ กันแคร้งจะเป็นของ Armor นะครับเป็นสามแผ่นนะครับ ปิดถึงใต้เกียร์นะครับ อันนี้เป็นลายล้อแม็กนะครับลายใหม่ล่าสุดเลยชื่อว่าลายล็อกดาวน์นะครับ จะเป็นล้อที่ทรงแบบลึกนะครับแล้วก็ จะเป็นก้านแบบเฉียงๆนะฮะเหมือนใบพัดนะฮะ แต่ว่าจะเป็นก้านใหญ่หน่อยนะครับก็ดูสวยดีนะครับ ตรงนี้เรา custom ล้อเข้าไปนะครับ custom ซุ้มล้อนะครับเพื่อให้เลี้ยวได้นะครับ แล้วก็ยกยกสูงขึ้นไปหนึ่งนิ้วนะ เดี๋ยวกำลังจะไป ตั้งศูนย์นะฮะ สำหรับล้อยี่สิบนิ้วก็ มันจะมีแรงเหวี่ยงเยอะเราต้องตั้งศูนย์ให้ค่อนข้างแม่นนะครับไม่ ไม่ตั้งเดินหน้านะครับถ้าถ้าเราตั้งศูนย์เดินไปข้างหน้าเนี่ย องศาของโช้คอัพเนี่ยมันจะเอียงนะครับเวลามันกระแทก มันก็จะแข็งนะครับ feeling มันจะแข็งนะฮะ ตั้งต้องตั้งให้มันตรงนะครับ เพี้ยนได้แค่หนึ่งองศานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว feeling มันจะแข็งนะฮะ แล้วก็มุม camber นะครับ มุม camber ก็ต้องตั้งออกนะฮะ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะ ล้อมันจะอยู่อย่างนี้เราต้องไปตั้งกลับมาอย่างนี้ครับ ให้มันตรงนะองศามันตรงนะ แล้วมันจะขับขี่ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดของการใส่ล้อนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงนะเหวี่ยงแล้วก็สั่นนะครับ อาจจะมีอาการสั่นไม่ไม่เกี่ยวกับล้อนะครับมันเกี่ยวกับศูนย์นะครับ ร้านที่ตั้งศูนย์ก็ไม่ไม่ไม่ได้เก่งเหมือนเหมือนกันทุกร้านนะฮะ อันนี้ต้องถ้าลูกค้าไปตั้งเองก็ต้องลองดูนะฮะ แต่เรามีร้านร้านตั้งมืออาชีพอยู่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวที่อยู่หลังหลังล้อนะฮะ มันจะมี hub link ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เรากลึงพิเศษนะครับเพราะว่า เพราะว่าตัว hub link ของตัวล้อ fuel เนี่ย มันจะไซส์แตกต่างกับทั่วไปนะครับ อยู่นิดนึงนะฮะซึ่ง ซึ่งเราก็กลึงใหม่นะครับทางร้านก็จะใช้ ใช้การ custom เอานะครับแต่ว่าเราเราใช้ตัวอลูมิเนียมนะครับ ใช้อลูมิเนียมกลึงใหม่เลยนะครับจะเป็นไซส์พิเศษนะฮะ จะมีเฉพาะในกลุ่มเรานะครับ ร้านแม้แม้แต่ร้านที่ขาย fuel ก็อาจจะไม่มีนะฮะ เพราะตัวนี้เราเราเป็นเป็นสายออฟโรดนะฮะ ก็จะใส่ใจรายละเอียดพวกนี้นิดนึงครับ ตัวนี้ติดตั้งฝาปิดนะครับ ฝาปิดสไลด์คิงนะฮะนี่ ข้อดีของตัวนี้ก็จะเป็นแบบตรงนี้มันจะแคบนะครับ กล่องมันจะแคบแล้วก็เปิดเข้ามาได้สุดเลยนะฮะ มีมีสายดึงนะครับ แล้วก็สลักจะมีสองอันหนึ่งสอง เป็นสลักอ่ามิเนียมนะครับ เป็นเหล็ก เราดึงกลับมาปุ๊บ แล้วก็ปล่อยนะครับ จะมีเชือกดึงนะครับ อันนี้คือสุดละ อ่า อ่ายังครับยังไม่ยังไม่สุดคือเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดึงมันจะเข้ามาสุดถึงถึงตรงนี้ครับ ได้อีกครับ มันต้องขึ้นไปดึงข้างบนนะเพราะว่ามันจะมีรูสองสองขยักตรงนู้นกับ ตรงตรงนี้ครับแถวๆนี้ครับมันจะเปิดได้สอง step ฝาค่อนข้างลื่นนะ อ่าแข็งแรงครับ แล้วก็ขอบจะไม่สูงสามารถ ติด roll bar ได้นะครับติด roll bar ติด roll bar อื่นๆได้นะครับ แต่อาจจะต้องแปลงนิดนึงตรงนี้ตรงหัวมันนะครับ อ่าวิธีล้อก็จะล้นประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้กันชนหลังก็จะเป็นของ Open End นะเหมือนกันเช่นเดียวกันครับ เป็นรุ่นน็อกดาวน์ครับนี่ คราวนี้ลูกค้าจะเอาไปลากเจ็ตสกีนะก็เลยติดตั้งตัวหัวบอลเข้าไปนะครับ หัวบอลไม่ได้แถมนะครับหัวบอลมันจะต้องซื้อแยกนะครับ นี่นะก็จะเป็นแขนโอบนะครับ ป้องกันรถนะแล้วก็ตัวท่อเสียเนี่ย ปกติมันจะสั้นกว่าสั้นกว่านี้ครับ ปกติจะอยู่ออกปากมันจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้เราต้อง custom custom ให้มันยาวขึ้นมาเพราะว่ากันชนเนี่ยมันมันออกมาเยอะครับ เราก็เลยต้อง custom ใหม่ custom ตามตัวตัวกันชนที่เราใส่นะครับเรือนท้ายนะฮะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันต้องขามันต้องหลบนะฮะ เนี่ยมันจะหลบตัวนี้ หลบตัวนี้ครับปกติเนี่ยมันจะอยู่ ประมาณนี้คู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ากันชนฮัมเมอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกันชนของ Open End ก็จะตีหลบนะครับ เป็นท่อสเตนเลสนะครับปากสี่นิ้วนะครับ ฝาคาร์บอนนะครับปลายคาร์บอน Akrapovic นะ ตัวนี้แรงจริงนะครับปรับ เ เพิ่มความแรงได้จริงนะครับ มีท่อพัก สองสองใบนะครับ ท่อพักวนนะครับเนี่ยเป็นสเต็ปวน แล้วก็ต่อมาจาก ตัว หลังแคทนะฮะ ต่อมาจากหลังแคทนะครับ ท่ออ่อนยังอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิติล้อด้านหลังนะครับความยืดนะครับความโหด ของเจ้าคันนี้นะ คันนี้ไม่ได้แปลงไฟมาแต่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น จุดอ่า จุดขายของเรานะครับก็จะมีตัว กันโคลนเนี่ยเราจะ จะติดตั้งไว้ที่เดิมนะครับไม่ได้ถอดนะครับแม้เราจะใส่ล้อแบบใหญ่นะครับ เราก็แปลง เราแปลงตรงซุ้มล้อนะครับ นี่นะครับ เป็นกันโคลนใช้ได้ปกตินะ เดี๋ยวลองหมุนพวงมาลัยดู นะครับ นี่ฮะ เหลือเฟือครับ ห่างประมาณหนึ่งหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เวลาเวลารถมันจ้ำขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ติดแล้วครับจะมีพื้นที่เยอะมาก ในการรองรับแรงกระแทกนะ แต่ถ้าบางร้านเนี่ย คือมันจะเฉี่ยวมากครับที่เขาใส่กัน เวลาถอยหลังเนี่ยก็ติดแล้วครับ หรือถ้าใครไปใส่ไปใส่มาแล้วเนี่ยลองถอยหลังดูนะครับถอยหลังหักสุด หักพวงมาลัยสุดเนี่ยมันก็จะติดนะครับ มันก็จะรำคาญนะแล้วก็ ก็รำคาญอย่างเดียวประมาณนั้นนะ บางทีเอ่อถ้าเกิดมีขี้ดินเข้าไปติดร่องเนี่ยมันก็จะแบบอาจ อาจทำให้ซุ้มล้อพังได้นะครับ นี่ครับฝาปิดก็ประมาณนี้นะครับ มีสองสีฝาปิดเรา มีสีดำนะครับกับสีเงินนะครับ ตัวกันชนก็จะเป็นแบบโอบนะครับแข็งแรงนะครับมี ไอ้สามจุดนี่จะเป็นไฟ ไฟเบรกนะครับตัว ตัวสีส้มนะจะเป็นไฟถอยอ่าไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟถอยนะครับ เซ็นเซอร์ใช้ได้ปกตินะฮะแล้วก็ ไฟส่องใต้เป็น แอล อี ดี อยู่ด้านบนนะครับนี่ หล่อๆนะครับ มิติด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมนะครับ เป็นโชว์รูมของผมนะฮะ โชว์รูมที่ต้นสังกัดนะครับ ใครจะมาออกรถก็มาที่นี่ได้นะครับ มาซื้อรถนะครับแล้วก็แต่งกับเราได้เลยนะครับ เรามีร้านแต่งด้วยนะฮะ ครบวงจรนะครับไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับ แล้วก็ ออกรถแล้วก็ไปส่งได้นะครับที่บ้านนะฮะ ทั่วประเทศไทยนะครับ ล่าสุดก็ไปที่ หาดใหญ่มานะครับ โอเคคลิปนี้ก็ เป็นชุดแต่งประมาณนี้ Open End แบบโหดๆนะฮะ นี่นะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาผมลงคลิปเนี่ย ก็จะแจ้งเตือนนะฮะ จะ จะได้รับชมก่อนใครนะครับก็ วันนี้ต้องขออนุญาตนำรถไปส่งให้กับลูกค้าก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ